พี่น้องประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยครับ
ขอบคุณมากครับก็ ทีก็ ที่มีการซักซ้อมแต่ผมรู้ว่าเราอบรมกันแล้วแต่ว่าเราจะซ้อมเมื่อไหร่เราไม่บอกเสร็จแล้ว เราต้อง สถานการณ์เราถ้าไม่พร้อมก็
ขออนุญาตนำเสนอได้เลยครับ ตัวนี้กรณีที่เกิดสาธารณภัยขึ้นมาเอ่อถ้าตัวนี้ครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ในส่วนของกองทัพไทยเขาจะเป็นสามขาไตรพอดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับซึ่งราคาราคาแพงมากราคาเป็นแสน นะแต่ถ้าเกิดสาธารณภัยเนี่ยมันทั้งประเทศไทยเนี่ยมันมีไม่กี่ชุดงั้นเราไม่พอที่จะใช้นะครับทาง ศูนย์บริการร่วมฉุกเฉินตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดกาญจนบุรีก็เลยคิดดัดแปลงประยุกต์เอาอุปกรณ์เท่าที่เรามีอยู่แล้วในธรรมชาติเอามาใช้ซึ่งสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพ พอๆกับเครื่องมือมาตรฐานซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้ตอนที่ ชุดแพทย์ทหารของสหภาพเมียนมาได้มาอบรมที่กองพลทหารราบที่เก้า ผมได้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 สอนชุดนี้เข้าไปซึ่งเขาบอกว่าของเขาเนี่ยไม้เยอะมากแล้วก็อุปกรณ์เขาขาดแคลนซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์เขามากครับเป็นการประยุกต์ใช้อย่างเปตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานซึ่งมีน้อยมากถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงไม่พอใช้เราก็ดัดแปลงสามารถนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ได้ ครับ
ครับกองพลทหารราบที่เก้าครับได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลในการที่จะปฏิบัติงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับโดยที่ผ่านมาครับได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลตลอดจนประสบการณ์ในการปฏิบัติบทเรียนจากการรวบรวมไปถึงศึกษา แถลงหลักสูตรของกรมยุทธศึกษาทหารบกครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ จาก เอกสารนะครับเพื่อมาจัดทำเป็น โปรแกรมการสร้างกำลังพลเพื่อเตรียมกำลังไปปฏิบัติงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับรวมไปถึงได้จัดทำเอกสารเพื่ออบรมให้ความรู้ในระบบต่างๆครับแล้วก็นี่เป็นแถลงหลักสูตรเพิ่มเติมครับจากกรม ครับ ครับจากกรมยุทธศึกษาทหารบกครับ
เรารวมก่อนกี่เดือนล่ะ
ครับ
ก่อนที่หน่วยจะไปกี่เดือน
ครับ
เราฝึกเราฝึกทุกปีเลยครับตรงนี้ครับคือพอรู้ว่าปีหน้าใช่ใช่ครับ แล้วก็ชุดนี้ที่ ที่ตรวจตรวจสอบผ้าพันรอผสมนะครับก็ใช้ใช้ชุดเนี้ยครับตรวจสอบครับ
ครับสำหรับ
ที่ทำ
ครับที่ที่ที่ผ่านมาขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าก็ได้มีการเตรียมความพร้อมโดยได้มีการเชิญขบวนการกลุ่มก่อความไม่สงบทั้งระดับยุทธศาสตร์ลงมาถึงยุทธวิธีครับท่านผู้บัญชาการได้ให้มาอบรมให้ความรู้จะได้รู้เทคนิคในการปฏิบัติในทุกมิติงานก็ตอนนี้ได้ได้เตรียมเตรียมกำลังแล้วก็มีแผนในโปรแกรมในการสร้าง ครับ
โปรแกรมได้นะขอที่
ครับใน section ต่อไปเป็นการฝึก การฝึกกำลังตามแบบครับ จากที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกเห็นมาตั้งแต่ต้นนะครับเป็นการพัฒนาบุคคลพัฒนาหน่วยขนาดเล็กปัจจุบันคือการฝึกหน่วยขนาดใหญ่คือหน่วยภาคพันที่ผ่านมาเรามีการเก็บตัวมีการทำเอกสารอ้างอิงในทุกๆทุกๆตำแหน่งโดยละเอียดนะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์เนี่ยเรา ได้ลำดับที่หนึ่งในการฝึกและการแข่งขันที่ที่ผ่านมาของกองทัพบกครับ จากที่ผ่านมานั้นการปฏิบัติภารกิจ ของหน่วยกองพลทหารราบที่เก้าทั้งการเตรียมกำลังก็ดีการใช้กำลังก็ดีก็มีผลสัมฤทธิ์ที่ผ่านมานะครับทั้งการปฏิบัติงานในด้านป้องกันชายแดนการปฏิบัติงานในด้านจังหวัดชายแดนภาคใต้การปฏิบัติงานรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับการบรรเทาสาธารณภัยและก็ไปปฏิบัติงานใน ประเทศต่างๆนะครับ ครับ สร้างสะพานที่สังขละ
สะพานมอญ
ครับและใน section สุดท้ายครับความผูกพันความสุขความทรงจำอันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับที่หัวใจของเราชาวพลรเก้ามีต่ออดีตผู้บัญชาครับขออนุญาตครับ ครับ ครับ อุทยานราชภัฏครับเป็นอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ครับ ครับเพื่อเป็นการเทิดทูนและเผยแพร่เกียรติคุณสถาบัน พระมหากษัตริย์แห่งสยามประเทศครับ ขออนุญาตครับ
กองพลทหารราบที่เก้า ตรงหน้า ระวัง วันทยาวุฒิ เรียบ อาวุธ
ทำความเคารพผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า แถวตรง ตรงหน้า ระวัง วันทยาวุฒ เรียบเอา
เพื่อกำลังพลที่รักทุกนาย ขอเวลานิดหน่อย เพื่อที่จะ ขอบคุณกำลังพลทุกนาย ในนามของผู้บัญชาทุกคน ตั้งแต่ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการผู้บังคับการกรมผู้บังคับกองพัน ไปจนกระทั่งกำลังพลทุกคน ที่ได้มาไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาแสดงการปฏิบัติณโอกาสนี้ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณ ว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าผู้บัญชาการนี้ คือผู้ที่มีส่วน ที่จะประกาศศักดา ของกองพลทหารราบที่เก้า กองพลทหารราบที่เก้า Today วันนี้ เข้มแข็งแบบนี้ นี่คือเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ ของกองพลทหารราบที่เก้า ที่ก่อร่างสร้างมาด้วย หยาดเหงื่อเลือดเนื้อ ของกำลังพลทุกคน ต้องขอขอบคุณ พวกเราเหน็ดเหนื่อยมา ถึงวันนี้แล้ว นั่นคือความภาคภูมิใจ แปรเปลี่ยนความเหนื่อยยาก ความหิวความอะไรต่างๆความลำบากตรากตรำ แปรเปลี่ยนมาเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจ ขอให้เราได้จดจำ วันนี้คือวันประวัติศาสตร์ แล้วก็ขอให้เราได้มีการพัฒนาให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป วันนี้เราเป็นการ ปฏิบัติให้ดูถึงการเตรียมกำลังรบของเรา ว่ากองพลทหารราบ ที่เก้า มีการเตรียมการกำลังรบตั้งแต่เริ่มต้น เบสิกเป็นบุคคล ความแข็งแกร่ง การต่อสู้ป้องกันตัวการใช้อาวุธ รวมทั้งสุดท้ายคือ การเป็นผู้ชำนาญการทหารราบที่ทุกคนจะต้องผ่าน กำลังพลทุกคนในพลเก้าจะต้องผ่าน การเป็นผู้ชำนาญการทหารราบทุกคน แต่วันนั้นก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอให้นำมาความรู้เนี่ย ไปขยายผล นะขยายผลให้มัน มากขึ้นไป แล้วถ่ายทอดให้รุ่นน้องๆ สืบต่อ แล้วมีการพัฒนายิ่งขึ้นไป กองพลทหารราบที่เก้าของเรา today และ tomorrow และวันต่อๆไป ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องขอขอบคุณ ที่ร่วมกันสร้างวันนี้ขึ้นมา ขอให้ ขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก เดชะพระบารมีแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ดวงพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ของสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่ง จงได้โปรดดลบันดาล พระราชทานพรให้เพื่อนกำลังพลทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในหน้าที่การงาน มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของกองพลทหารราบเก้ากองทัพภาคหนึ่งและกองทัพบกต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณมาก
ตรงหน้าระวัง วันทยา อุด เรียบ เอา
แต่มากผู้บัญชาช่วยดูลูกน้องด้วยนะครับ
กำลังพลในแถวนะครับ ต่อไปจะจะสั่งเลิกแถวนะครับ ต่อไปจะสั่งเลิกแถวนะให้ ให้แต่ละส่วนนะครับ แยกย้ายนะครับ ไปขึ้นรถตามบริเวณที่รวมพลและจุดพักคอยของตัวเองนะครับ ทั้งหมดแถว อุ้ง
แต่มาก
ตรงหน้าระวัง วันทยา อุด เรียบ เอา